ที่วัดอุณหภูมินะครับ ผมเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือว่า เวลาเรามีตะแกรงกดทับมามันก็จะอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเรายกหมูออกขึ้นบางที มันก็กระดกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีวิธีแก้ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ก็ขอคำแนะนำด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์หลายปีนะครับ แต่พูดถึงวิธี DIY มันก็มีหลากหลายอย่างนะครับ คือเราจะหาตุ้มถ่วงก็ได้ ตุ้มสแตนเลสถ่วงก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเกะกะนะครับ ทุกคน บางทีเราอาจจะทำตัวหนีบแล้วก็ยื่นออกมาเจาะรูนะครับ ต่อไปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ต้องต้มไหมครับ สวัสดีคุณเชษฐานะครับ คุณเชษฐาไทยทองนะครับ ถามว่าต้องต้มไหมครับ ใช่ครับ หมูสูตรนี้นะครับ สูตรต้มตากทอดนะครับ ซึ่งเราต้มมาแล้วนะครับ ต้มหมูมาจนสุกประมาณ 80% นะครับ เดี๋ยวเบาแก๊สนิดนึงครับ ลดอุณหภูมิหน่อยนะครับทุกคน ต้มหมูจนสุกมาประมาณ 80% นะครับ 80-90% ได้ครับ แล้วคราวนี้เราก็มาจิ้มหนังให้ทั่วเลยนะครับ ใช้ส้อมนะครับ จิ้มหนังหมูให้ทั่วเลยนะครับ จิ้มเป็นรูเล็กๆนะครับ เพื่อให้ระบายความชื้นออกได้ดี เพราะว่าเราไม่ต้องการหมูกรอบที่พองฟูเยอะๆนะครับ ครั้งนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ในการอบ เราจะเอาหมูกรอบแบบฟูเล็กๆอย่างนี้นะครับ ฟูเล็กๆอย่างนี้ กรอบแน่นๆอย่างนี้นะครับ จิ้มหนังให้ทั่วแล้วนะครับ ก็บั้งเป็นเส้นนะครับ บั้งเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ บั้งเป็นเส้นตามขนาดที่ต้องการเลยนะครับ ใครอยากชิ้นใหญ่ก็บั้งเป็นเส้นใหญ่นะครับ เวลาสับออกมาก็จะได้เป็นตอนใหญ่ๆนะครับ ทุกคน หลังจากจิ้มแล้วบั้งเป็นเส้นเสร็จนะครับ ก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างคราบไขมันที่ออกมาจากรูที่เราจิ้มไว้นะครับ ล้างออกนะครับ ทาเกลือบางๆทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็นำมาเสียบลวดนะครับ อย่างนี้ลวดสแตนเลสอย่างนี้นะครับ ใส่ตะขออย่างนี้ เอามาตากแดดไว้นะครับ บนราวแบบนี้นะครับ ซึ่งช่วงเวลาที่เราตากแดดนั้นนะครับ ช่วงบ่าย 2ถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วแต่แดดว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับก็ตากแดดประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้ครับ หรือว่า 3 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันมืดค่ำก่อนนะครับ เราก็ย้ายราวเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมเป่าทั้งคืนเลยครับ เปิดพัดลมเป่าหนังหมูทั้งคืนเลยนะครับ เพื่อให้หนังหมูมันระบายความชื้นมันแห้งดีนะครับ เนี่ยตอนมาทอดอ่ะมันน้ำมันไม่กระเด็นเลยนะครับ ไม่ระเบิดเลยนะครับ สูตรนี้มันสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะครับ ไม่มีเตาอบหรือว่าถังอบ คือเราไม่ต้องลงทุนอุปกรณ์ในการอบนะครับ มีกระทะใบเดียวนะครับ ใบใหญ่ใบเล็กนะครับทำได้นะครับ ปริมาณก็ปรับเปลี่ยนเอาตามอุปกรณ์ของเรานะครับ ถ้าทำชิ้นใหญ่ก็ต้องกระทะใหญ่นะครับ กระทะใบนี้ใช้ทั้งล้างหมูในกระทะนะครับ เป็นภาชนะล้างหมูแล้วก็ต้มหมูแล้วก็ทอดหมูนะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอเลยนะครับ กระทะใบใหญ่นะครับ หมูกรอบสูตรกระทะยืมวัดนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อลงทอดเลยนะครับ คราวนี้ขอเช็คอุณหภูมิน้ำมันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะเอาส่วนเนื้อลงทอดนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเช็คอุณหภูมิน้ำมันก่อน ไม่อยากทอดไฟแรงนะครับ ทอดไฟแรงแบบว่า เวลาส่วนเนื้อมันโดนความร้อนประมาณ 180 ถึง 200 เนี่ย มันจะด้านเร็วนะครับ มันจะกระด้างเร็ว อยากให้มันค่อยๆสุกไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆกรอบด้านนอกนิดหน่อยนะครับ 160 180 เนี่ยได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้า 200 เลยนี่ครับ มันจะร่อนเกินนะครับทุกคน ต้องเบาแก๊สนิดนึงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ อันนี้รอทอดส่วนเนื้อนะครับ จริงๆผมจะทอดสลับกันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้ดูเวลาทอดตอนหนังสวยๆนะครับ ขั้นตอนการทอดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแฟลชก่อนนะครับ สวยงามนะครับ